สวัสดีครับ ผมโดมนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถนะครับ Sprint เทาแลมโบนะครับ เก็บงานดำอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไล่น็อตนะครับไทเทรอบคันนะครับ แล้วก็มีกระจกแต่งด้วยนะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำเป็นสีเหลืองนะครับ ที่เราเก็บงานตัดดำให้ เดี๋ยวเราวันนี้เราไปดูที่เป็นตัว Sprint นะครับ ที่เป็นเก็บงานตัดดำนะครับ มีแก๊ปไฟหน้านะครับ แล้วก็จะมี มือเบรกนะครับ ที่เป็นงานตัดดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกระจกนะครับ เป็นโลโก้นะครับ Rizoma ซูมโลโก้เข้ามานะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่บูทรองกระจกนะครับของมิสเตอร์บารอนด้วย นะครับ แล้วก็เก็บงานคิ้วดำนะครับ คิ้วดำเก็บงานรอบคันนะครับ สวยงามแบบนี้ นะครับ คือเราจัดไปให้ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น Sprint นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะแต่งรถนะครับ ฝาครอบโช้คหน้าสีดำนะครับ ฝาครอบโช้คหน้าสีดำบวกน็อตไทเทที่เราไล่ไปให้นะครับ มีน็อตฝาบังโช้คนะครับ มีน็อตยึดโช้คน็อตยึดปั๊มนะครับ มาดูฝั่งล้อ นะครับ มาดูฝั่งล้อมีน็อตล้อให้อีก 5 ตัวนะครับ มีน็อตล้อไทเทให้อีก 5 ตัวสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ไล่งานตัดดำตั้งแต่ข้างหน้ามานะครับ มีตรงพื้นวางเท้านะครับ อีก 4 ตัวตรงนี้นะครับน็อตพื้นวางเท้า น็อตพักเท้าคนซ้อนนะครับ แล้วก็ ฝาครอบท่อนะครับ เราก็จัดเป็นงาน powder coat แล้วก็มีน็อตนะครับที่เราไล่ไทเทรอบคันด้วยนะครับ มีตะแกรงหลังไอ้ที่จับหลังนะครับ ฝาครอบไฟท้าย เรามาดูฝั่งซ้ายของรถนะครับ ก็จะเป็นแข้งฝาครอบสายพานงาน powder coat สีดำแบบนี้ นะครับ แล้วก็เก็บน็อตไทเทให้รอบคันนะครับ ก็มีน็อตแคร้งน็อตยึดโช้คนะครับน็อตเฟืองท้าย น็อตฝาครอบหม้อกรองด้านหน้า โอเคเห็นไหมครับ นี่เราจัดให้พิเศษพิเศษแบบนี้เลยนะครับสำหรับรถ Vespa Sprint 150 ABS S สีเทาแลมโบคันนี้นะครับ ราคารถ 134,900 ส่วนโปรโมชั่นนะครับ ดีๆ แบบนี้ที่เราทำงานเก็บดำให้ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจจะออกรถนะครับ ทักมาหาเราได้เลยนะครับ โดมนะครับ 090-970-7428 นะครับ อยู่ปากซอยสุขาภิบาล 5 ซอย 38 นะครับ น้องโดมจัดให้แน่นอนนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับ คลิปหน้าว่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์อีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ